คนอื่นที่เขามองมาในตัวคุณ เขากลัวอะไร เขากลัวอะไรในตัวตนของคุณ พลังงานนะคะ เขากลัวการเริ่มต้น เขากลัวการก่อเกิด เขากลัวการกำเนิด เขากลัวแสงของคุณ เขากลัวความดีของคุณ แล้วเขาก็กลัวการเปลี่ยนแปลงของคุณ กลัวการ ที่ตัวคุณนั้นจะมีความเก่งและมีความรู้ความสามารถที่เหนือกว่าเขา และมีความสุขมากกว่าเขา นี่คือความสิ่งที่เขานั้นกลัว และไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณปิดหูปิดตา คุณไม่ต้องไปสนใจ คุณเริ่มต้นใหม่ คุณเริ่มต้นกับพลังงานของตัวเองไปเลย แล้วคุณก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ผู้คนรอบข้างรอบกายที่คุณนั้นมีหรือสังคมของคุณนั้นยอมรับคุณอยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะผลักดันคุณ และพร้อมจะให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะว่าในอนาคตของคุณนั้นประสบความสำเร็จแน่ และสิ่งคนที่เขากลัวคุณ เขากลัวว่าคุณนั้นจะได้ดีกว่าเขา กลัวว่าคุณนั้นจะประสบความสำเร็จก่อนเขา และเขาจะทนไม่ได้กับการที่จะมองเห็นคุณประสบความสำเร็จ เขาจึงได้เลือกที่จะสกัดแข้งสกัดขาหรือทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณนั้นไม่สามารถไปต่อ แต่ถามว่าเขาทำอะไรได้ไหม เขาทำอะไรไม่ได้ถ้าหากคุณนั้นไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ได้ไปให้ค่าเขาขนาดนั้น เขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย ถ้าหากคุณนั้นไม่ลดตัวลงไปนะคะ ในจากพลังงานนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า พลังงานของคุณนั้นจะมีการก่อเกิดจริงๆ คุณดูมีแสง มีพลังงาน มีออร่า มีความสวยงามอยู่ในตัวตน แล้วก็มีความเจิดจ้าอยู่ในตัวตน มีความโดดเด่น ใครเห็น ใครพบ ใครเจอ ใครชอบนะคะ มีคนหลงรักโดยที่คุณนั้นไม่ต้องแนะนำตัว เป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่าคุณนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ก่อเกิด แล้วก็ประจักษ์ให้กับทุกคนนั้นได้เห็น คุณมีช่องเลือก มีตัวเลือก มีช่องทางมากมายหลากหลาย คุณมีความสามารถมากมาย คุณมีอะไรตั้งหลายอย่างให้คุณนั้นได้เลือกสรรหรือคัดสรรที่จะทำ หรือเลือกที่จะมอบให้กับตนเอง คุณมีความสุขอยู่กับตนเอง คุณสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมักชอบอยู่กับตนเอง คุณมีกำลังใจให้กับตนเอง และคุณก็มีความพึงพอใจ มีความภูมิใจในตนเองสูง คุณมีความมั่นใจ คุณมีความรักตนเอง คุณมีความเพียบพร้อมอยู่ในตนเอง ทุกคนเห็นและทุกคนอิจฉา การก่อเกิดของคุณในครั้งนี้ คุณไม่ได้มาธรรมดา คุณไม่ได้เกิดมาธรรมดา คุณไม่ได้เลือกที่จะมาในรูปแบบที่ทุกคนเขาเป็นกัน คุณมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร คุณมาในรูปแบบที่ทุกคนนั้นไม่ได้ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝัน คุณมาใน ในรูปแบบที่เหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่แตกต่าง เป็นไปในรูปแบบที่ทุกคนไม่มี ทุกคนไม่ไม่เหมือนใคร ผู้คนเขาอาจจะทำงานในสายงาน Content Creator อะไรต่างๆในตรงนี้ที่เหมือนกับคุณ ในสายเดียวกับคุณ แต่คุณอาจจะเป็นการ create ในผลงานในรูปแบบการที่ไม่เหมือนกับใคร คุณอาจจะมีมากกว่าเขา คุณอาจจะมีความสามารถที่มากกว่าเขา เหนือกว่าเขา และเขาก็ยอมรับว่าคุณเก่งจริง เขาจึงได้อยากที่จะเป็นอย่างคุณ เขาอยากจะเป็นเหมือนคุณ การก่อเกิดในครั้งนี้ได้เป็นตัว ตัวอย่างหรือเป็นโมเดลที่ สำคัญที่สุดในการที่เขานั้นอยากจะเลียนแบบ อยากจะแกะผลงานของคุณ อยากจะก๊อปปี้งานคุณไปเป็นผลงานของเขา แต่บอกได้เลยว่าทำอย่างไรไม่เหมือน เขาอยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณนั้นเป็นอย่างไร เขาอยากจะสัมผัสว่าคุณนั้นทำอะไร ในระหว่างของการใช้ชีวิตในแต่ละวันในตรงนี้คุณทำอะไรบ้าง เขาอยากจะรู้ เขาอยากจะศึกษา เขาอยากจะเข้าใจ เขาอยากจะเข้าถึง เขาอยากจะบอกกับคุณว่าคุณเก่งนะ แต่เขาไม่กล้าพูด เขามีแต่แสดงถึงอาการว่าเขานั้นอิจฉาคุณ เขาอยากจะเป็นอย่างคุณ และคุณไม่ได้สนใจเขา คุณไม่ได้ให้ค่าเขา คุณไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณให้กับเขาได้ได้รับทราบ นี่แหละคือจุดบ่อเหตุ การก่อเกิด การกำหนดความสำเร็จของคุณ และก็การอิจฉาของผู้คนเหล่านี้ที่เขาเข้ามา ถามว่าคุณมีคนรักไหม มีคนรัก แต่คุณไม่ได้เลือกที่จะไปโฟกัสกับคนที่รักหรือคนที่ไม่รักคุณ คุณโฟกัสอยู่ที่ตนเอง คุณสนใจอยู่ที่ตนเอง คุณไม่สนใจเลยว่าใครรักหรือไม่รัก คุณสนใจอยู่ที่ว่าคุณจะเดินหน้าต่อไป คุณกำลังจะไป คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ คุณจะ ได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา อนาคตของคุณสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงการเรียนรู้ถึงการศึกษา หาช่องทางในการที่คุณนั้นกำลังจะแบกรับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ยอมจำนนต่อการที่คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆ ที่คุณกำลังที่คุณนั้นกำลังจะพบเจอ สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเดินหน้า สิ่งที่คุณกำลังจะไปต่อในตรงนี้นั้นสำคัญที่สุด คุณมองเห็นเป็นแบบนั้น คุณให้ค่ากับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะก่อเกิดขึ้น และคุณก็ให้ค่ากับสิ่งที่สมควรที่จะเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับคุณเป็นบทใหม่ในตรงนี้ ถึงแม้ว่าบทเรียนในครั้งนี้นั้นจะมีคนซุบซิบนินทา คุณจะมีความผิดพลาด คุณจะมีความท้อแท้ คุณจะมีความเศร้าใจ แต่คุณไม่ได้กังวลใด คุณไม่ได้สนใจกับคำพูดคน หรือการใส่ร้ายป้ายสีอะไรในตรงนี้เลย คุณกำลังจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ และความสำเร็จรออยู่ไม่ไกล ขอเพียงแค่ให้คุณนั้นจงมีกำลังใจและที่จะที่จะเดินต่อ สิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่พลาดพลั้งไป คุณไม่ได้ไปเป็นกังวลเลย คุณกำลังสนใจอยู่ว่าสิ่งที่กำลังพลาดไป สิ่งที่สิ่งที่กำลังผิดพลาดไปในตรงนี้กำลังจะก่อเกิดอย่างไร จะทำอย่างไร ไม่ให้ผิดพลาดอีก พลาดไปแล้ว พลั้งไปแล้วในตรงนี้จะแก้ไขอย่างไร คุณมองแบบนั้นมากกว่า มากกว่าการที่จะมากังวล คุณเลิกกังวลแล้ว คุณเลิกที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหาแล้ว คุณวางปัญหาในตรงนี้ คุณทิ้งปัญหาหมดทุกสิ่งอย่าง คุณเดินหน้าโดยที่ไม่ได้กังวลใด คุณพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไป ด้วยพละกำลังและความสามารถและความเชี่ยวชาญ ความรู้ความสามารถของคุณ คุณไม่ได้สนใจอะไรแล้ว คุณสนใจแค่ว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ในตรงนี้คืออะไร คุณกำลังจะมุ่งเน้นมุ่งเป้า แล้วก็ไปสู่ทิศทางที่ดี ทิศทางใหม่ในตรงนี้ซะมากกว่า คุณไม่ได้ประจักษ์ คุณ คุณไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้คนอื่นๆนั้นสร้างขึ้นมา คุณตระหนักถึงสิ่งที่ผู้คนและบุคคลที่เขานั้นมอบให้คุณมากกว่า และสิ่งที่คุณนั้นสร้างขึ้นมามากกว่านั่นเอง คุณไม่ได้สนใจถึงแง่ลบ คุณสนใจแค่แง่บวก คุณสนใจพลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบ คุณสนใจพลังงานความสำเร็จและพลังงานดีความสุขของคุณมากกว่า คุณทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น คุณสนใจที่ว่าคุณนั้นจะมีความสุขได้อย่างไร และทำอย่างไรถึงจะมีความสุข ในตรงนี้คือสิ่งสำคัญ สิ่งที่คุณนั้นปรารถนา สิ่งที่คุณนั้นรอคอย นั่นก็คือวันที่คุณนั้นได้มีความมั่นคง ได้มีหน้ามีตาในสังคม และสิ่งที่คุณทำอยู่นี้แหละกำลังจะนำพาคุณไป คุณกำลังจะไปสู่ถึงเส้นทางที่ประสบความสำเร็จ ผู้คนอื่นๆที่คอยใส่ร้ายคุณจะอับอาย จะไม่สามารถมองหน้าคุณได้ จะไม่สามารถที่จะเผชิญหน้าต่อสิ่งต่างๆ เพราะว่าคนต่างๆในตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมในระหว่างที่คุณนั้นพิจารณาสนใจและศึกษาที่จะก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปด้วยความพึงพอใจ แล้วก็ค้นหา แล้วก็พยายามที่จะหาข้อความใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆในตรงนี้เข้า เข้ามาในตัวเอง หรือเข้ามาในชีวิตของตนเอง มามีบทบาทอิทธิพลต่อตนเอง โดยที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องราวเก่าๆ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังเศร้าโศกเสียใจก็ตาม แต่คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะรับบทบาทใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่คุณนั้นกำลังจะต้องได้รับ หรือกำลังจะเดินหน้าหรือเผชิญต่อไป สิ่งที่คุณนั้นกังวลใจอยู่ในตรงนี้ก็คือความไม่สำเร็จ ทำอย่างไรให้คุณนั้นมีความพึงพอใจ ทำอย่างไรให้คุณนั้นมีความมุ่งมั่น ทำอย่างไรให้คุณนั้นมีความสำเร็จมากกว่านี้ มีความมั่นคงมั่งคั่งมากกว่านี้ เป็นอะไรที่ผู้คนยอมรับมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณนั้นโฟกัสคือสิ่งนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนนั้นกำลังบั่นทอน หรือกำลังลบลบคุณค่าคุณ คุณไม่ได้มองในจุดที่เขานั้นกำลังดราม่าคุณ คุณมองว่าคุณจะทำอย่างไร เพื่อให้สิ่งต่างๆในตรงนี้นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี ตอนนี้เขาดราม่าคุณ เขาสบประมาทคุณ เขามองว่าคุณนั้นทำไม่ได้ ไม่น่าจะสำเร็จ และเขาก็อิจฉาคุณเป็นอย่างมาก กับการที่คุณนั้นกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตที่ดี กำลังจะไปสู่ทิศทางที่ใหม่ และก็สำเร็จมากกว่าเขา ในตรงนี้ เขาจะทำ คุณจะทำอย่างไร ในเมื่อคนอิจฉาก็ปล่อยให้อิจฉาไป คุณจะทำให้เขาเนี่ยอิจฉายิ่งมากกว่าเดิม คุณจะทำให้เขาคนนั้นหรือบุคคลเหล่านั้น อิจฉาคุณจนทนไม่ได้ กลั้นใจตายไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณเหมือนกับเป็นพลังงานเหมือนกับว่ายิ่งเขาดราม่าคุณ พ- พลังงานดราม่าในตรงนี้แหละ จะเป็นพลังงานผลักดัน ทำให้คุณนั้นทะยานตนเองไปสู่ที่สูง หรือพัฒนาตัวตนไปอีกขั้น อีก อีกเลเวลหนึ่ง อีกความสำเร็จหนึ่ง ที่คุณนั้นกำลังตั้งเป้าหมายไปสู่มันในตรงนั้นนะคะ คุณกำลังมุ่งหน้าต่อไป คุณกำลังโฟกัสกับสิ่งใหม่ คุณกำลังมีผลงานใหม่ คุณกำลังคิดว่าคุณจะทำอะไรดี คุณกำลังจะไปสู่ทิศทางใหม่ๆในตรงนี้ คุณกำลังจะไปเปิดโลกใบใหม่ คุณกำลังจะทะยานตัวเองออกไป ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเป็นไปนั้นจะต้องพยายามมากน้อยแค่ไหนก็ตาม คุณจะพยายามนำตัวเองออกไป เพราะคุณมองว่าสิ่งที่คุณนั้นถืออยู่ สิ่งที่คุณมีอยู่ สิ่งที่คุณนั้นเป็นอยู่ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ สิ่งที่คุณนั้นสมควรที่จะทำมัน และลงมือทำให้สำเร็จนั่นเองผู้คนกำลังให้การยอมรับกับคุณอย่างมาก คุณกำลังเฉิดฉาย คุณกำลังโบยบินอยู่บนโลกโซเชียลก็เป็นได้ หรือสายงานของคุณ หรือในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่คุณนั้นกำลังจะไป เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณกำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิต คุณกำลังมีความสุขกับการมีอิสระเสรีกับการที่จะทะยานตนเองออกไป คุณกำลังพบเจอกับโลกใบใหม่ที่สวยงามมากกว่าเดิม ผู้คนให้การยอมรับ ผู้คนเอ็นดูคุณ ผู้คนกำลังจับตามองคุณอยู่นะคะ เขากำลังมองว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่คุณจะสำเร็จไปในทิศทางใด เขากำลังพูดคุยสื่อสารถึงเรื่องของคุณ การสื่อสารในครั้งนี้มีทั้งแง่ดีและไม่ดี แต่สิ่งที่ดีๆในตรงนี้ คุณกำลังจะศึกษาและก็เรียนรู้และก็พัฒนาก้าวหน้าต่อไป โดยที่คุณนั้นจะเมินเฉยต่อสิ่งที่คุณนั้นไม่มีความสุขหรือไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณจะไม่สนใจกับสิ่งที่ทำร้ายคุณ คุณจะมุ่งมั่นต่อความสุข มุ่งเน้นต่อความสุขและพัฒนาความสุขในตรงนี้ต่อไป แต่คุณจะไม่สนใจกับเรื่องราวที่ดราม่าคุณ อันไหนที่เป็นทุกข์ทำให้คุณ toxic น้ำตาไหล นอนร้องไห้เสียใจ คุณจะไม่สนใจ คุณจะเมินเฉยมัน คุณจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย คุณจะสังสรรค์ คุณจะทุกข์กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณจะเครียดเฉพาะสิ่งที่ประสบความสำเร็จ และทำให้ชีวิตของคุณนั้น มั่นคงและสบาย นั่นเอง คุณจะไม่สนใจกับสิ่งที่คนอื่นทำ หรือคุณจะไม่สนใจโลกภายนอก คุณจะสนใจแค่ตนเองกับประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณนั้นเรียนรู้ หรือความรู้ความความสามารถ หรือหน้าที่ที่คุณนั้นจะต้องทำ คุณรู้ว่าคุณนั้นจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณนั้นจะต้องทำแบบไหน คุณได้วางแผนจัดการและเรียบเรียงทุกสิ่งอย่างไว้เป็นอย่างดีแล้ว เหลือเพียงแค่คุณนั้นลงมือทำและแสดงออกสู่สังคม และสู่ สู่สายตาผู้คนในตรงนี้นะคะ สู่สังคมและสายตาผู้คน คือทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้คุณได้ร่างและวางแผน แบบแผนในตรงนี้เอาไว้แล้ว ไม่ว่าใครจะทำอะไร เขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะว่าคุณนั้นวางแผนเพียงคนเดียว ทำอะไรคนเดียว เป็นในรูปแบบที่เหมือนกับ คนที่อยู่ในพื้นที่แคบๆ พื้นที่ที่ไม่ใช่มุมกว้าง ถึงแม้ว่าผู้คนจะอยากรู้อยากเห็นในเรื่องราวของคุณก็ตาม แต่ว่าคุณนั้นจะสนใจเพียงแค่ตัวตนของคุณ จะมุ่งเน้นสู่ความสำเร็จ ถ้าหากในวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณนั้นจะเดินหน้าในทิศทางใด และจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางใด และจะเริ่มต้นในทิศทางใด คุณจะไม่ออกจาก safe zone ของคุณเป็นอันขาด คุณจะอยู่ใน safe zone ของคุณ คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ จนกว่าคุณจะรู้ว่าคุณนั้นจะทำอะไร และ สร้างสรรค์สิ่งใด คุณจะเฉิดฉายด้วยความมั่นใจ คุณจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกสังคมอย่างแน่นอน คุณจะต้องสำเร็จเท่านั้น คุณจะต้องประสบความสำเร็จเท่านั้น คุณจะต้องรู้เท่านั้น คุณจะต้องเก่งก่อนเท่านั้น คุณจะต้องมั่นใจ ไม่ว่าคุณนั้นจะทำอะไร ถ้าหากคุณนั้นไม่มั่นใจ คุณจะไม่ทำ คุณอาจจะต้องขอคำแนะนำจากผู้คน หรือผู้คนคอยให้การแนะนำคุณ และเขาคอยให้ ให้การสนใจคุณอยู่ ข้อมูลสิ่งต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็น คือสามารถต่อยอดจากคำแนะนำของผู้คนเหล่านี้ได้ ผู้คนเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ บุคคลเหล่านี้เขาจะเข้ามา เขาจะไม่ทำอะไร เขาจะ อธิบายแล้วเขาก็เดินจากไป เขาจะไม่แสดงหรือร้องขอผลประโยชน์เอาจากคุณ แต่คนที่เขาอิจฉาคุณสิ เขาจะมาร้องขอขอผลประโยชน์จากคุณ เขาจะคำนวณแล้วคำนวณอีก แล้วเขาจะพิจารณาแล้วพิจารณาอีก จะเป็นการต่อว่าพูดคุยเพื่อเป็นการเรียกร้องและร้องขอจากคุณมากกว่า สิ่งต่างๆในตรงนี้คุณจะดูได้อย่างชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนอยู่ในตัวตนของมัน คุณจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าใครเข้ามาดี ใครเข้ามาไม่ดี และสิ่งใดที่คุณนั้นเคยไว้ใจไว้ แล้วคุณเคยวางใจกับใคร และใครคนนั้นเป็นบุคคลที่เข้ามาไม่ดี คุณจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดโปง คุณจะรับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงการก้าวหน้าและพัฒนาตัวตนของคุณ และสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นไป และผู้คนเหล่านั้นก็จะถูก สิ่งที่คุณนั้นกระทำในตรงนี้แหละ ทำให้ปริปากออกมา ทำให้เขานั้นได้เหมือนกับเปิดเผยหรือคลายความลับของเขาออกมา เขาจะหลุดออกมาว่าเขานั้นคือคนไม่ดี สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้คุณนั้นได้กล้าที่จะตัดสินใจ และจะก้าวหน้าต่อไป ว่าคุณนั้นจะเดินเส้นทางไหน สิ่ง สิ่งเดียวที่คุณนั้นจะทำได้ ก็คือการที่คุณนั้นจะต้องยอมรับความเป็นจริง สิ่งที่คุณนั้นจะกำลังที่จะยอมรับความจริงในตรงนี้ หรือสิ่ง สิ่งที่ก่อเกิดในตรงนี้จะประจักษ์เกิดขึ้น ก็คือความลับ ใครที่เข้ามาในรูปแบบที่แอบแฝง ซ่อนเร้น ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ซื่อตรงกับคุณ เอาเปรียบคุณ เขาจะเปิดคลายออกมา ว่าเขานั้นคือใคร และเขาเป็นใคร และเขากำลังทำอะไร และเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน และเขาหวังเพื่อที่จะให้คุณนั้นเป็นอะไร และเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงการที่เขาอิจฉาคุณ เขาก็จะบอกว่าเขานั้นอิจฉาคุณ เขาจะคลายออกมา เขาจะไม่ได้บอกกับคุณตรงๆ แต่คุณอาจจะรับรู้ในทิศทางที่ หนึ่ง เซนส์ สอง มีคนมาบอกคุณ สาม อาจจะเป็นการเหมือนกับเลื่อนฟีดไปเจอ เขาอาจ เขาอาจจะขณะไลฟ์ของเขาอยู่ เขาอาจจะพูดอะไรเกี่ยวกับคุณในตรงนี้ แล้วคุณผ่านไปเจอ อาจจะเป็นความบังเอิญแบบนั้นก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า อ่า ขออภัยนะคะ สิ่งต่างๆ สิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผย จะถูกเปิดโปง จะถูกประจักษ์ แล้วคุณก็จะได้รับรู้ว่าสิ่งใดดี สิ่งไม่ดี สิ่งที่คุณถืออยู่ในตรงนี้ บางทีบางครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งดี คุณอาจจะต้องเลือกสิ่งใหม่ ในการที่จะยึดถือ หรือปรับเปลี่ยนเส้น เส้นทางใหม่ หรือเป็นการระแวดระวัง คุณจะต้องมีการระวังมากยิ่งขึ้น คุณจะต้องมีความระมัดระวัง มีความระแวดระวังมากกว่านี้นะคะ สิ่งที่คุณถืออยู่ในตรงนี้อาจจะไม่สามารถ บางทีบางครั้งนะคะ อาจจะเป็น ในลักษณะที่เหมือนกับว่า อาจจะไม่ใช่สิ่ง สิ่งไม่ดีอะไรหรอกนะคะ บางทีบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งดีนั่นแหละ แต่ว่าคุณภาพอาจจะเก่าแล้ว อาจจะ อาจจะไม่ได้สามารถใช้งานได้ดังเดิม หรือแข็งแกร่งมากกว่าเดิมในตรงนี้นะคะ ใน อันนี้คือความหมายเนาะ คุณจะต้องเลือกสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่แข็งแรงกว่า สิ่งที่มีความ อ่า สามารถมากกว่าในตรงนี้ บางทีบางครั้งในการที่คุณนั้นเดินหน้าต่อไปในตรงนี้ คุณอาจจะไปเจอสัตว์ร้าย คุณอาจจะต้องมีดาบเนาะ ไม่ใช่แค่ไม้แล้วในตรงนี้นะคะ คุณจะต้อง ไม่ใช่บุคคลที่ถือไม้แล้วนะคะ คุณจะต้องถือดาบแล้ว จะต้องมีความมีคมเกิดขึ้นแล้ว จะต้องมีความที่เหมือนกับ มี มี มีไหวพริบด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะ มีบ่งบอกถึงความที่แบบ คุณจะต้องมีความฉลาดมากกว่านี้ มีไหวพริบมากกว่านี้ มีความรู้ความสามารถมากกว่านี้ มีความเฉียบแหลม ความเฉียบคม มีความมั่นใจและเด็ดขาดมากกว่านี้นะคะ ในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกถึงการที่ว่าแบบเดิมรูปแบบเดิมทำไม่ได้แล้ว คุณจะไปเชื่อใจคนอื่นแบบเดิม คนคนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ คุณจะต้องเป็นรูปแบบใหม่ที่ชาญฉลาดมากกว่าเดิม และมีไหวพริบ มีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าเดิมในตรงนี้นะคะ เราต้องรู้เท่าทันว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณนั้นคืออะไร คุณจะต้องต่อสู้อย่างไร คุณจะต้องเผชิญกับอะไรในตรงนี้ คุณจะต้องเหมือนกับคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำ แล้วก็คาดการณ์ได้อย่างถูกต้อง อย่างถูกจุดในตรงนี้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะทำแบบเดิมๆไม่ได้นะคะ เพราะทำแบบเดิมสถานกับสถานการณ์ใหม่ในตรงนี้คุณจะเอาตัวไม่รอดนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ความทรงจำเก่าๆในตรงนี้ให้คุณนั้นละทิ้งหรือหลงลืมไป ให้คุณนั้นฮีลใจของตัวเอง แล้วก็พยายามรักษาตัวเอง ให้เป็น ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ให้คุณนั้นรู้สึกสบายอกสบายใจ ชิลใจ ดำเนินเดินหน้าต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปล่อยวางนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจใด ถ้าหากถึง ถึงกำหนดการที่จะต้องเดินทาง คุณก็เดินทางเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจใด ก็คือปล่อยวาง ปล่อยให้เป็นไปตามกาลและเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว ไม่ต้องไปกำหนด ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวที่เจ็บปวดใจ หรือสิ่งที่เคยผ่านมา สิ่งที่เคย toxic ในอะไรในตรงนี้ที่เคย ที่เคยเป็นความทรงจำ หรือคิดล่วงหน้า หรือคิดก่อนในตรงนี้ว่าสถานการณ์น่าจะเป็นแบบนั้น สถานการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องไปคิดก่อน ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้า ไม่ต้องไปกังวลก่อน ไม่ต้องสร้างความทุกข์ซีเรียส ทั้งๆที่สถานการณ์เหตุการณ์ยังไม่ก่อเกิด เพราะฉะนั้นแล้วการกำเนิดเกิดใหม่ หรือการกอดเก็บ หรือสิ่งที่มีอยู่ในตรงนี้ แน่นอนนะคะจะเป็นสิ่งดี ขอให้คุณนั้นดำเนินเดินหน้าและมุ่ง มุ่งเน้นและมุ่งหน้าเดินหน้าต่อไป ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมี สิ่งที่คุณเป็นในตรงนี้ จะสามารถใช้ผลประโยชน์ หรือเป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ แต่ขอแค่ให้คุณนั้นหยิบความสามารถที่คุณมีอยู่ในมือในตรงนี้นะคะ ออกมาให้ถูกช่วง ถูกจังหวะ แล้วก็ถูก ถูก อ่า ถูกสถานการณ์ในตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงว่าความรู้ความสามารถของคุณมีครบแหละ แต่เพียงแค่คุณนั้นจะหยิบจับออกมาถูกสถานการณ์ ถูกเรา ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ ถูกกับผู้คนไหมในตรงนี้เท่านั้นเอง ถูกจังหวะไหม เหมาะสมไหมในตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงแล้วนะคะ ให้คุณลองพิจารณาแล้วเรียนรู้กับความรู้ความสามารถที่คุณนั้นมีให้อย่างถ่องแท้ เพราะว่าคุณมีทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การกระทำ หรือการลงมือลงแรง หรือความคิดความสามารถ หรือการที่จะ นำพาตนเองนั้นไปสู่ทิศทางใหม่ๆในตรงนี้ คุณมีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าคุณนั้นจะต้อง นำพา นำพาสิ่งนั้น อย่างเช่น คุณกำลังจะเดินทาง คุณกำลังจะจำเป็นที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ คุณจะต้องศึกษาว่าคุณนั้นมีความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหน แค่ใด แล้วก็จะต้องทำอย่างไร คุณรู้มากน้อยแค่ไหน เส้นทางคุณรู้ไหม คุณจะต้องใช้ไหวพริบในการที่จะ ปรับเปลี่ยนเส้นทางอย่างไรในตรงนี้นะคะ คุณจะต้อง อ่า รู้ถึงความสามารถของตนเอง แล้วก็เส้นทางที่จะเป็นไปในตรงนี้ หรือสิ่งที่กำลังจะทำในตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ พลังกะ พลังงานหน้าไพ่ก็มีเพียงเท่านี้ ขอจบ คำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็สามารถกด Support Super Thanks แล้วก็ ให้กำลังใจกันได้ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดติดตาม กด Subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ